สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะก็กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับจิปาถะ Channel ช่องเดิมเช่นเคยเลยนะคะ วันหยุดทีไรก็จะพาท่านผู้ชมอ้วนทุกทีเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาทำเมนูขนมหวานกันนะคะนั่นก็คือเมนูที่ชื่อว่าสามเกลอพาเธอขึ้นสวรรค์สามเกลอพาเธอขึ้นสวรรค์ ท่านผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นเมนูอะไรตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวัตถุดิบในวันนี้นะคะก็จะมีนี่เลยค่ะพระเอกของเรานะคะนั่นก็คือมันเทศบดค่ะ อันนี้เราจะต้มเรียบร้อยแล้วนะคะหรือว่าท่านผู้ชมจะนึ่งก็ได้ค่ะตามสะดวกเลยแล้วก็เอามาบดค่ะจะใช้อยู่ประมาณ270 กรัมค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถัดมานะคะก็จะมีนี่ค่ะ แป้งข้าวเหนียว300 กรัมค่ะ แป้งมัน100 กรัมค่ะ ไข่ไก่4 ฟองค่ะ กะทิกระป๋องค่ะ1 กระป๋อง400 ml ค่ะ น้ำตาลทรายแดงค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าทำเมนูนี้เนี่ยถ้าใช้น้ำตาลมะพร้าวอ่ะจะเลิศสุดค่ะแต่นินหาไม่ได้นะคะก็เลยใช้น้ำตาลแดงแทนค่ะท่านผู้ชมค่ะความหวานนี่แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยค่ะท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบหวานก็ใส่เยอะท่านผู้ชมท่านไหนที่ไม่ชอบหวานก็ใส่นิดหน่อยค่ะ ต่อไปค่ะเกลือป่นค่ะท่านผู้ชมค่ะเกลือป่นเราจะใส่เพียงแค่ เศษ1/2ช้อนชาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่อไปนี่ค่ะเป็นมะพร้าวค่ะอันนี้เป็นมะพร้าวอบแห้งนะคะเป็นเนื้อมะพร้าวอบแห้งค่ะก็จะใช้อยู่ประมาณ50 กรัมค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถัดมานะคะอันนี้ก็จะเป็นน้ำอัญชันครึ่งแก้วค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมค่ะเห็นไหมคะ นี่เป็นน้ำอัญชันค่ะใช้ครึ่งแก้วค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนินจะแบ่ง แป้ง300 กรัมนะคะเป็น3ส่วนค่ะท่านผู้ชมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปในอ่างผสมนะคะ แบ่งเป็น3ส่วนค่ะเพราะว่าเราจะทำเป็น3สีนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่ มันบดลงไปค่ะ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะนวดแป้งให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าเกิดว่านวดไปสักพักหนึ่งมันยังไม่เข้ากันดีนะคะเราก็สามารถเติมน้ำเปล่าได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สักครู่นะคะ ในขั้นตอนนี้เราสามารถเติมน้ำเปล่าได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะอย่าเติมเยอะนะคะเติมไปทีละนิดก่อนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ แป้งมันนะคะท่านผู้ชมคะเราก็จะใส่แบ่งเป็น3ส่วนเช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ ใจชอบเลยค่ะแต่ถ้าท่านผู้ชมแบบว่า ไม่อยากให้มันละเอียดมากอยากได้มีความแบบว่ามี texture ของมันด้วยกินไปแล้วก็ได้แบบว่าได้อรรถรสมีมันติดนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปั่นไม่ต้องละเอียดมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ เวลากัดลงไปก็จะได้แบบว่ากรึบๆค่ะ เราก็จะนวดแป้งไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะเอาจนกว่า แป้งของเราไม่ติดกับชามนะคะ ถ้าเกิดว่าแป้งของเราไม่ติดชามก็แสดงว่าแป้งของเราได้ที่แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ ท่านผู้ชมท่านไหนที่แบบว่าชอบให้มี รสชาติของความเป็นมันนั่นก็คือมี texture ของความเป็นมันนะคะก็ไม่ต้องบดมันให้ละเอียดมากนะคะแบบนี้นะคะเป็นชิ้นๆเพราะว่าเราจะได้ texture ของ เวลาเรากัดลงไปแล้วเนี่ยเราจะได้รสชาติของมันค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนแบบว่าชอบละเอียดมากก็ปั่นจนละเอียดได้เลยค่ะ นี่แป้งของเราก็โอเคแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะต่อไปเราก็จะมาทำ น้ำอัญชันกันเลยค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะเราก็ ใส่แป้งที่เหลือค่ะอันนี้ก็เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะจากที่เหลือเมื่อกี้เราใส่ไป100กรัมแล้วนะคะอันนี้ก็จะใส่อีก100กรัมค่ะในส่วนนี้ กระจายเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะ แล้วก็ ใส่แป้งมันค่ะท่านผู้ชมค่ะ อีก1ส่วนค่ะ จากนั้น ค่อยๆเติมนี่ค่ะน้ำอัญชันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่อยๆเติมลงไปนะคะอย่าใส่เยอะนะคะ แล้วก็นวดแป้งค่ะ นวดไปเรื่อยๆเลยนะคะนวดเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ นวดจนได้ที่ค่ะ จนกว่า แป้งของเราไม่จับ อ่างผสมนะคะ ใส่ลงไปทีละน้อยนะคะท่านผู้ชมค่ะน้ำอัญชันค่ะถ้าเกิดเราใส่เยอะไปมันจะแฉะนะคะ นี่ค่ะก็เกือบได้ที่แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ผสมจนกว่าแป้งนะคะ ไม่ คือแป้งร่อนทั้งหมดเลยค่ะนี่ค่ะ ไม่ติดชามนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้แป้งอันนี้เป็นแป้งน้ำอัญชันนะคะท่านผู้ชมค่ะได้ลักษณะนี้ค่ะพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่แป้งที่เหลือค่ะลงไปค่ะ แป้งข้าวเหนียวนะคะแล้วก็ตามด้วย แป้งมันค่ะ ใส่ลงไปหมดเลยนะคะอันนี้ส่วนนี้ ต่อไปเราก็จะใส่นี่ค่ะน้ำเปล่าค่ะ เพราะว่าเราจะทำเป็น3สีนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่อไปค่ะท่านผู้ชมค่ะก็มาดูวิธีการปั้นกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็จะโรยแป้งนวลลงไปก่อนนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ ตัวขนมของเราติดนะคะ โรยลงไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นวิธีการปั้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ใส่อุ้งมือแบบนี้นะคะแล้วก็ปั้นวนๆๆๆตามชอบเลยค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ลูกเล็กลูกใหญ่ตามใจชอบเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมท่านไหนแบบว่าชอบลูกใหญ่ก็ใส่ใหญ่ค่ะ ชอบลูกเล็กก็เล็กตามใจเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนินก็จะขอตัวไปปั้นให้เสร็จก่อนนะคะถ้าเสร็จแล้วไปดูกันค่ะว่าจะเป็นลักษณะไหนค่ะ ท่านผู้ชมคะเราก็ปั้นสามเกลอของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็เป็นวิธีการต้มค่ะท่านผู้ชมค่ะไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดปุดๆแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะเราก็จะใส่สามเกลอของเราลงไปต้มเลยค่ะ นี่นะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าถ้าสมมุติว่าแป้งสุกนะคะท่านผู้ชมคะก็ สามเกลอของเราก็จะลอยขึ้นข้างบนนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ เดี๋ยวรอจนกว่าแป้งจะลอยขึ้นมานะคะถ้าแป้งลอยขึ้นมานั่นแสดงว่าแป้งของเราสุกแล้วค่ะ นี้แป้งก็ลอยขึ้นมาแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะเราก็ จะตักลงไปนอกน้ำเย็นเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลย นี่นะคะแป้งก็ลอยหมดแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ จะทำสีถัดไปเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต้มสีถัดไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าแป้งตัวไหนที่มันติดกันเราก็แยกๆกันนะคะ แยกๆออกจากกันก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ รอจนกว่าแป้งจะลอยขึ้นมานะคะแล้วก็ตักไปนอกน้ำเย็นเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมค่ะส่วนสีขาวนะคะเราก็จะทำเหมือนกันนี่เลยค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้แป้งของเราก็ลอยตัวแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะเราก็จะตักนอกน้ำเย็นเลยค่ะ ตอนนี้สามเกลอของเราก็ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีหน้าตาลักษณะนี้เลยค่ะอันดับแรกนะคะอันนี้เป็น มันเทศบดนะคะผสมกับมันเทศบดค่ะ ข้างนี้ก็จะเป็นผสมกับน้ำอัญชันค่ะส่วนอันนี้ก็จะมีเฉพาะแป้งข้าวเหนียวอย่างเดียวค่ะ มาทำน้ำกะทิราดกันค่ะ เราก็เปิดเตาใช้ไฟกลางนะคะท่านผู้ชมค่ะ ใส่กะทิลงไป1กระป๋องเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เติมน้ำตาล อันนี้ตามใจชอบเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนแบบว่าชอบหวานก็ใส่หวานค่ะ แล้วแต่เลยนะคะ เดี๋ยวลองใส่ประมาณ2ช้อนไปก่อนค่ะ แล้วก็ชิมรสนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะท่านผู้ชม ใส่แค่นี้ก็พอนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเค็มค่ะ จากนั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ จากนั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปค่ะ เคี่ยวจนกว่าเนื้อมะพร้าวจะนิ่มนะคะ พอเนื้อมะพร้าวเรานิ่มได้ที่แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ เราก็จะใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ไข่ไก่ของเราค่ะท่านผู้ชมค่ะ ใส่ไปทีละฟองก่อนนะคะท่านผู้ชม เราจะใส่ทั้งหมด4ฟองค่ะ ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบใส่ไข่ก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบใส่ไข่ก็สามารถใส่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ไข่ก็ตามใจชอบเลยนะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนชอบไข่เยอะๆก็ใส่เยอะค่ะ รอจนกว่าไข่จะสุกนะคะ เดี๋ยวไปจัดใส่ชามกันเลยค่ะ ค่ะก็เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะสามเกลอพาเธอขึ้นสวรรค์ค่ะท่านผู้ชมค่ะหน้าตาน่าทานใช่ไหมล่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปจนจบคลิปค่ะแล้วก็ ขอท่านผู้ชมทุกท่านนะคะให้ช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้จิปาถะ Channel ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ